สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมจะพามาดูนะครับที่แนะนำเขาใช้โสมแดงกับข้าวโพดนะครับ
วัยรุ่น TikTok ยาวไปยาวไป
ขอโทษนะนี่ไง
ดูสิครับข้าวโพดฉีดสองครั้งแล้วมั้งเนี่ยสองครั้งแล้วนะครับ
ครั้งนะ
ดูปกตินี่รากเขาจะไม่ใหญ่ขนาดนี้นะเนี่ย ดูรากครับ รากข้าวโพดใหญ่มากนะครับ รับสารอาหารพืชได้เต็มที่นะครับโสมแดงนะครับ ไม่ได้มีแค่ เอ็น พี เค นะครับโสมแดง
ตัวใหญ่ด้วยนะ
มีอาหารเสริม
แล้วก็ใบไม้ก็ใหญ่
มีอาหารรองนะครับครบถ้วนในในขวดนี้นะครับ ดูใบนะครับ ใบข้าวโพดนะเจ้าของเขาถูกอกถูกใจนะครับ ดีใจมากเห็นข้าวโพดเจ้าของงามขนาดนี้นะครับ
เห็นเจ้าของก็เปล่า
เรามาแนะนำให้เขาใช้นะครับโสมแดง
จบแล้ว
อ่าเขาฉีดนี่ก็ใกล้จะออกดอกแล้วนะครับ
ไม่จับก็รู้จน
อีกประมาณสองอาทิตย์น่าจะออกดอกนะครับ เนี่ย ดูต้นสิครับ เกือบเท่าแขนน่ะต้นข้าวโพด
ยุ่น
เขาใช้โสมแดงครับโสมแดงอาหารชูกำลังสำหรับพืช ใช้กับพืชได้ทุกชนิดนะครับ ฉีดฉีดทางใบนะครับ เป็นอาหารมีทั้งอาหารเสริม
ยุ่น
อาหารรอง และ เอ็น พี เค เนี่ยจะเป็นอาหารหลักนะครับ ผสมในขวดเดียวนะครับ ในขวดนี้ขวด ในขวดนี้เลยนะครับ มีทั้งอาหารหลักอาหารรองอาหารเสริมนะครับ สุดยอดนะครับโสมแดงรู้จักไม่รู้จน
ใครรู้จักเรา ที่ตาย
ใครรู้จักเราคนนั้นโชคด
คนนั้นโชคดี
ี